เลบอนรู้แล้ว
วันนี้เราอยู่กันที่ห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแต่ว่าเลบอนดันมาเจอ
เลบอนรู้แล้ว
Hot Wheels นี่ราง Hot Wheels ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ แต่เราไม่ได้เอารถมาเลบอน เขาทำรางเหมือนที่บ้านเราเลย อันนี้เขามีโค้งๆด้วยนะ
แต่เลบอนงงมากเลยดู speed
มัน มันขึ้นไปได้ยังไงใช่ไหมคะ โอ้โห มาดูสิ
ความเร็ว
ใช่ค่ะ โอ้โห ดูทางรถซิ่งแล้วแถมเขามีบล็อกกันไม่ให้รถมันกระแทก โอ้โห นี่ Hot Wheels ใช่แล้วค่ะ ตกลงมาใช่ไหม มันก็จะได้ตกอยู่ในกล่องของเลบอนมันชนฟึกตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่เพราะรถมันแรงมาก
โอเค รถมันแรงใช่ Hot Wheels รถมันจะแรงมากๆเลยไปไปดู นี่เดี๋ยวเราจะไปดูรางเขา รางเขายาวกี่เมตรเนี่ยบอล โอ้โห ไปถึงนี่เลย แล้วก็มีจุดปล่อยตัวตรงนี้
นี่ไง
ใช่แล้ว
อย่างนี้แล้ว
ค่ะ
พอจะปล่อยรถอะมันปล่อยอย่างนี้
ก็ปล่อย อ๋อ ยกตรงนั้นแล้วก็วิ่งปู๊ดไปเลย
แล้ว ความแรงอะความแรงมันทำให้รถตีลังกาได้
<laughs> รถตีลังกาได้เลยเหรอ อ๋อ อยู่นี่เขาดูอยู่นี่ เต็มเลย
โอ้อันนี้อันนี้อันนี้
ลูกบอลตอนเด็กๆ แต่เนี่ยเขาบอกว่าที่เนี่ยมันมีแบบของเล่นเยอะแยะมากมาย เราไปดูสิ
เหรอ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นโซนของเล่นเยอะ
เยอะเหรอ
มากๆเลย แล้วจะหาของเล่นให้น้องไหม
ต้องซื้อหนึ่งอันนะซื้อหนึ่งอัน
ซื้อไปไหนอะ
น้องดูแล้ว
ซื้อไปไหนมันมีความดีอะไรมาแลก คนเรามันต้องแบบว่าเป็นเด็กดีก่อน
ไม่
ไหนลองลองยกเรื่องเด็กดีของเราสิ
ตื่นเช้าไง
เพื่อแลกกับของเล่น ตื่นเช้าตื่นกี่โมง ตั้งเก้าโมงเนี่ยนะ ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า โอ้โนเราเจอรูบิกด้วยค่ะเลบอน นี่เราเจอรูบิกเหมือนที่บ้านเราเลย อาร์ เอส พี เอ็ม เป็นแบบแม่เหล็ก ห้าคูณห้า ไปเราไปตามหา Dark Zone ไหมนี่เราเจอแล้วเลบอน เขาบอกว่าโซนปืน Nerf โอ้โห เต็มไปหมดเลยค่ะเลบอนค่ะ โอ้โห มีทุกรุ่นเลยค่ะ โอ้โห มาแอบอยู่นี่เองว่าเลบอนหายไปไหน มาเจอปืนรุ่นนี้เรามีหรือยังคะ
มีแล้ว
โลบอก
รุ่นใช่
โลบอกใช่ไหมคะ โอ้โห รุ่นใหม่หรือเปล่า
อันนี้เรามีแล้ว
อันนี้เลบอนมีแล้ว
อันนี้ยังไม่มี
แต่อันนี้เจ๋งอ่ะ ชอบ หน้าตาน่ารักมากเลย เป็นไดโนเสาร์ด้วยเข้ากับเลบอนเลยนะ นะ แล้วเข้ากับเสื้อสีของเลบอนเลยอะค่ะ โอ้ย อันนี้เลบอนก็มีหรือยังคะเนี่ย เป็นรูปปลาฉลาม เอ๊ะรูปไดโนเสาร์เหมือนกันเลย
มันมีแล้ว มีแล้ว
มีแล้วเหรอ โอ้โห ดูดิ
วันนี้
เยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวเพื่อนๆต้องมาดูนะที่เซ็นทรัลนะคะ ก็จะมีปืนเนี่ยค่ะ เยอะแยะมากเลยค่ะ โอ้โห โซนนี้ก็เป็นของเล่นเต็มไปหมดเลยค่ะ ดู ก็จะมีแบบ เป็นไข่หรือเปล่านะนี่ รูปร่างต่างๆ อาจจะเป็นไข่แกะออกมาก็คือจะเป็นสัตว์แบบนี้ค่ะ โอเค ไปดูซิว่ามีอะไรอีก ของเล่นโซนนี้คือเรียกว่าแบบเด็กๆจะชอบถูกใจกันมากเลยค่ะ นี่ปืนของดาร์กโซนค่ะ เยอะแยะเลยนี่ โอ้โห มีแต่ของเล่นถูกใจถูกใจเลบอนเลยนะเนี่ย ไปไหนแล้วว่าแต่เลบอนหายไปไหนแล้วตอนเนี้ย น่าจะไปอยู่จุดไหนสักจุดหนึ่งละที่หลง อันนี้เจอไดโนเสาร์ค่ะ นี่ไดโนเสาร์เต็มไปหมดเลย อู้โซนไดโนเสาร์นะคะ ไปละเลบอนหายไปไหนแล้วไปตามหาเลบอนกันก่อนค่ะ เลบอน เลบอนหายไปไหนแล้ว โอ้โห อันนี้ก็มีของเล่นเต็มเลย ว่าแต่เลบอนหายไปไหน เลบอนเจอแล้ว ไปเจออะไรมาคะ
แมงมุมยักษ์
ไหนคะ แมงมุมยักษ์ โอ้โห เหมือนที่เราไปที่ดรีมเวิลด์เลยอะแมงมุมอันเนี้ย แถมมันบังคับได้ด้วยนะ
โอ้ยอันนี้อยากเล่นมาก
นี่ค่ะ แมงมุมยักษ์มีตั้งสองตัว
มันสนใจนะ
อันนี้อะไรเอ่ย รางใช่ไหม
มันสนใจอันนี้
เป็นรถปุ้ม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 ลงมาตามนี้ค่ะ มันไม่ใช่ฮอตวิวแต่ว่ามันเป็นของเล่นของเด็ก เลบอนโตยัง
ยัง
ยังเป็นเด็กอยู่เหรอตอนเนี้ย โอ้โห เพียบเลย โอเค เพื่อนเพื่อนเพื่อนๆมาช่วยเลบอนเลือกของเล่นหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าคลิปนี้เลบอนจะได้ของเล่นอะไรบ้าง เคเคไปเลือกซื้อ อุ้ย เล อันนี้เป็นอะไรนี่ เป็นรูปงู นะ น่าตกใจอ่ะ
อืม
เอ้ย น่าสนใจนะอันเนี้ย ใช่ อันนี้ก็น่ารักไหมมันน่ารักไปหมดเลยอะค่ะ โอเค วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเลบอนจะได้ของเล่นอะไรไปกลับบ้านนะคะ ไปค่ะเพื่อนๆ ยังไงก็ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย